รวม 10 มือถือในงบประมาณ 15,000 บาทนะผมในเดือนมิถุนายนนี้เนาะซึ่งจะมีรุ่นอะไรกันบ้างเนี่ยก็ไปชมกันเลยครับผม
ผู้ชมอีก 97.7% ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก 50 ไลค์ด้วยนะฮะ
โอเคครับก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับผมก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำมือถือกันอีกแล้วนั่นเองนะผมซึ่งแน่นอนนะว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็น 10 รุ่นเลยนะผม ก็บอกเลยว่ามีหลายๆรุ่นที่เป็นรุ่นใหม่นะผมก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่มันก็จะเป็นรุ่นเดิมนั่นแหละที่เพิ่งเปิดตัวกันไปอะเนาะ โอเคอ่ะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะไปโอเคครับรุ่นแรกเนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Realme GT 6T นั่นเองนะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับตัวขนาดหน้าจอเนาะอยู่ที่ 6.78 นิ้วนั่นเองส่วนความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ 1.5K แล้วเนาะแล้วก็มาพร้อมกับตัวชิ้นหน้าจอแบบ LTPO OLED เลยนะครับมาพร้อมกับ refresh rate หน้าจอ 120 Hz ส่วนความสว่างเนี่ยสูงสุดเลยนะอยู่ที่ 6,000 nit กันเลยทีเดียวนะผมซึ่งค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับ IP rating รุ่นนี้จะเป็น IP65 น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 191 กรัมนะครับแล้วก็ตัว Android เนี่ยจะเป็นรุ่น 14 นะครับแล้วก็ครอบด้วย Realme UI เวอร์ชัน5.0 CPU เนี่ยตัวนี้จะเป็น Snapdragon 7 Plus Gen 3 นะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno 732 ส่วน SD card เนี่ยไม่สามารถใส่ได้นะผมแล้วก็ความจุเครื่องเนี่ยตัวนี้นะครับมี 118 256 และ 512 กิกนะครับแรมรุ่นนี้มีแรม8กิก12กิกนะครับผมแล้วก็กล้องเนี่ย2ตัวนะครับมีหลัก 50 ล้านเนาะรูรับแสงดี f 1.9 มาพร้อมกับตัวกันสั่น OIS ด้วยนะผม Ultra Wide 8 ล้านนะครับรูรับแสงดี f 2.2 มุมกว้าง 112 องศานะครับส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 4K 60 frame rate เลยนะผมแล้วก็ตัวกล้องหน้าเนี่ย32 เนาะรูรับแสงดี f 2.5 งานวิดีโอก็อยู่ที่ 4K 30 นั่นเองส่วนตัวลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่เนาะรูแจ็คไม่มีนะครับบลูทูธรุ่นนี้จะเป็นเวอร์ชัน5.4 ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 5,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวอยู่ที่ 120 วัตต์นั่นเองนะครับผมแล้วก็ในเรื่องราคาเนาะตัวนี้นะครับแรม 12 กิกความจุ 256 เนี่ยอยู่ที่ 15,299 บาทนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็เหมือนเดิมเลยนะครับตะกร้า YouTube ได้นะฮะโอเคครับมาถึงรุ่นที่2เนี่ยตัวนี้จะเป็น vivo V50 นั่นเองมาถึงรุ่นสเปคเนาะสเปคตัวนี้นะครับขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.77 นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ Full HD Plus นั่นเองส่วนตัวชิ้นหน้าจอในรุ่นนี้จะเป็น AMOLED นะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัว refresh rate อยู่ที่ 120 Hz นั่นเองนะครับแล้วก็ตัว Touch Sampling Rate เนี่ย 3,840 Hz นั่นเองเนาะแล้วก็ความสว่างเนี่ย 4,500 nits นะครับแล้วก็ตัว IP rating เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น IP68 และ IP69 น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 189 กรัมส่วน OS เนี่ยตัวนี้จะเป็น Android 15 ครอบด้วย FunTouch OS 15 CPU เนี่ยตัวนี้จะเป็น Snapdragon 7 Gen 3 นะครับมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno 720 รุ่นนี้ SD card ไม่สามารถใส่ได้เนาะแล้วก็ความจุเครื่องเนี่ย128 256 และ 512 กิกนั่นเองนะครับแรมรุ่นนี้มีแรม8กิก12กิกเนาะแล้วก็ชนิดรอมเนี่ยจะเป็น UFS 2.2 กล้องเนี่ย2ตัวนะครับเมนหลัก 50 ล้านเนาะรูรับแสงดี f 1.9 มีกันสั่น OIS ด้วยเนาะเป็นกันสั่นในเลนส์ส่วน Ultra Wide เนี่ยตัวนี้ก็ 50 ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันนะครับรูรับแสงดี f 2.0 ส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 4K 30 frame rate แล้วก็ตัวกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลอีกเช่นเดียวกันนะผมโอ้โหรูรับแสงนี้ f 2.0 นะครับแล้วก็งานวิดีโอก็เหมือนกันเลยเนาะ 4K 30 frame rate ส่วนตัวลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่เนาะรูแจ็คไม่มีมาให้นะผมแล้วก็ตัวบลูทูธเนี่ยตัวนี้จะเป็นเวอร์ชัน4ส่วนแบตเนี่ยอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวอยู่ที่ 90 วัตต์นั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องราคาเนาะตัวนี้นะครับแรม 12 กิกความจุ 256เนี่ยอยู่ที่ 14,999 บาทนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ลิงก์ตะกร้าใต้คลิปได้เลยนะครับผมนะแล้วก็อันดับที่3เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น iQOO Neo 10 นั่นเองนะผมเรื่องรุ่นนี้นะครับเพิ่งเปิดตัวมาใหม่เลยเนาะโอเคมาถึงเรื่องสเปคกันเลยดีกว่านะครับตัวนี้เนี่ยหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.78 นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยก็ 1.5K เลยนะครับส่วนชนิดหน้าจอเนี่ยจะเป็น AMOLED นะครับแล้วก็ตัวค่า C เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 1,000 ล้านสีนั่นเองมาพร้อมกับ refresh rate หน้าจอ 144 Hz เลยนะครับแล้วก็ความสว่างเนี่ยอยู่ที่ 4,400 nits นั่นเองแล้วก็ตัว Touch Sampling Rate เนาะอยู่ที่ 4,320 Hz นั่นเองนะครับแล้วก็ IP rating เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น IP65 ส่วนน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 206 กรัม แล้วก็มาพร้อมกับตัว Android 15 ครอบด้วย Funtouch OS 15 CPU เนี่ยตัวนี้จะเป็น Snapdragon 8s Gen 4 เลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno 825 นะครับแล้วก็ตัว SD card เนี่ยไม่สามารถใส่ได้นะผมรุ่นนี้ แล้วก็ความจุเครื่องเนี่ย128 256 และ 512 กิกนั่นเองนะครับแรมรุ่นนี้มีแรม8กิก12กิกเนาะแล้วก็ตัวกล้องเนี่ย50 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 1.8 นะครับแล้วก็ตัว Ultra Wide เนี่ยอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 2.2 แล้วก็อีกเลนส์หนึ่งไม่ใช่ตัว Ultra Wide ตัวเลนส์หลักเนี่ยจะเป็นมีการสั่น OIS ด้วยนะครับส่วนตัวงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 4K 60 frame rate เลยนะผมอันนี้เป็นอะไรที่ดีเลยนะครับกล้องหน้าเนี่ย32 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 2.5 งานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยก็ยังได้ 4K 60 frame rate เช่นเดียวกันนะผมซึ่งบอกเลยว่ากล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยก็เน้นงานวิดีโออยู่เหมือนกันนะแล้วก็ตัวกันสั่น gyro ES ก็มีทั้งหน้าและหลังเลยนะผม ส่วนตัวลำโพงเนี่ยจะเป็นลำโพงคู่เนาะรูแจ็คไม่มีมาให้นะครับบลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน5.4 ส่วนแบตเนี่ยก็ให้มาถึง 7,000 มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวนะครับรองรับชาร์จไวในที่ 120 วัตต์นั่นเองนะครับผมส่วนราคาเนี่ยตัวนี้นะครับแรม 12 กิกความจุ 256 เนี่ยอยู่ที่ 14,900 บาทนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ลิงก์ตะกร้า YouTube ได้เลยนะครับผมโอเคครับแล้วก็มาถึงรุ่นที่ 4 แล้วเนาะตัวนี้นะผมจะเป็นตัว vivo V40 นั่นเองนะครับรุ่นนี้เนาะสเปคหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.78 นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ 1.5K ส่วนตัวชิ้นนี้หน้าจอในรุ่นนี้นะครับจะเป็น AMOLED เนาะแล้วก็รองรับ HDR10 Plus ด้วย มาพร้อมกับ refresh rate หน้าจออยู่ที่ 120 Hz ส่วนตัว Touch Sampling Rate เนาะอยู่ที่ 2160 Hz นั่นเองนะครับ แล้วก็ความสว่างเนี่ยอยู่ที่ 4,500 nits เนาะ แล้วก็ตัวกันน้ำกันฝุ่นเนี่ยตัวนี้จะเป็น IP68 และ IP69 นะครับ น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 190 กรัม OS เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น Android 14 ครอบด้วย Funtouch OS 14 เนาะ แล้วก็น่าจะได้อัปเดตเป็น 15 ด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่อง CPU เนี่ยตัวนี้จะเป็น Snapdragon 7 Gen 3 เนาะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno 720 รุ่นนี้ SD card ไม่สามารถใส่ได้นะครับ แล้วก็ตัวความจุเครื่องเนี่ย 128 256 และ 512 กิกนะครับ แรมเนี่ยมีแรม 8 12 กิกเนาะ แล้วก็ตัว UFS เนี่ยจะเป็น 2.2 นะครับ ส่วนกล้องเนี่ย 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 1.9 เนาะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวกันสั่น OIS ด้วยนะครับ ส่วน Ultra Wide เนี่ยก็อยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 2.0 นะครับผม แล้วก็ตัวงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 4K 30 frame rate นะครับ แล้วก็ตัว มีกันสั่น gyro EIS ด้วยนะครับ กล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันนะผมรูรับแสงก็อยู่ที่ f 2.0 นะครับ ส่วนงานวิดีโอก็ได้เหมือนกันเลยนะครับ 4K 30 frame rate ส่วนตัวลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่นะครับ รูแจ็ค 3.5 มิลไม่มีเนาะ แล้วก็บลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน5.4 ส่วนแบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับอยู่ที่ 5,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวเนี่ยอยู่ที่ 80 วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในเรื่องราคาเนาะตัวนี้นะครับแรม 12 กิกความจุ 512 กิกกันเลยทีเดียวนะผมก็อยู่ราคาเนี่ยตัวนี้นะครับอยู่ที่ 14,499 บาทนั่นเองนะครับผม ส่วนถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็เหมือนเดิมเลยนะครับตะกร้าดูได้นะครับ โอเคครับแล้วก็รุ่นถัดไปเนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Oppo Reno 13 นั่นเองนะผมรุ่นนี้นะครับสเปคหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.59 นิ้วนะครับแล้วก็ความละเอียดเนี่ยก็แน่นอนนะครับอยู่ที่ 1.5K มาพร้อมกับชนิดหน้าจอ AMOLED นะครับแล้วก็ขอบเขตสีอยู่ที่ 1,000 ล้านสี Refresh rate เนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ 120 Hz เนาะส่วน Touch Sampling Rate เนี่ยอยู่ที่ 3840นะผม Hz นั่นเองนะครับแล้วก็รองรับ HDR10 Plus ด้วย ส่วนความสว่างหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 1,200 nits เนาะส่วนตัวกันน้ำกันฝุ่นเนาะอยู่ที่ IP68 และ IP69 นะครับแล้วก็น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 181 กรัม แล้วก็ OS เนี่ยตัวนี้จะเป็น Android 15 ครอบด้วย Color เวอร์ชัน15 CPU เนี่ยจะเป็น MediaTek Dimensity 8350 นั่นเองนะผมแล้วก็มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Mali G615 MC6 ส่วน SD card เนี่ยไม่สามารถใส่ได้นะครับ แล้วก็ความจุเครื่องเนี่ยโอ้โห 128 256 512 กิกแล้วก็1 TB ส่วนตัว UFS เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น UFS 3.1 แล้วก็ RAM เนี่ยมี RAM 8 กิก 12 กิก 16 กิกะไบต์นะครับ กล้องนะผม 3 ตัวนะครับ main หลัก 50 ล้านเนาะรูรับแสงดี f 1.8 นะครับ แล้วก็มีกันสั่น OIS ด้วยนะครับผม แล้วก็ตัว Ultra Wide เนี่ย 8 ล้านนะครับรูรับแสงดี f 2.2 แล้วก็อีกเลนส์หนึ่งเนี่ยเป็นเลนส์ depth นะครับ2ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 2.4 ส่วนงานวิดีโอเนี่ยก็แน่นอนครับสุดอยู่แล้วนะครับ 4K 60 frame rate ส่วนกล้องหน้าเนี่ยก็โอ้โหจัดเต็มอยู่เหมือนกันนะฮะ ได้ 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 2.0 ส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 4K 60 frame rate เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยรองรับการสั่น gyro EIS ด้วยนะครับ แล้วก็ลำโพงเป็นลำโพงคู่เนาะรูแจ็คไม่มีมาให้นะครับบลูทูธ 5.4 ส่วนแบตเนี่ยอยู่ที่ 5,600 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวในรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ 80 วัตต์นั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องราคาเนาะตัวนี้นะครับแรม 12 กิกความจุ 256เนี่ยอยู่ที่ 15,999 บาทนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ลิงก์ตะกร้า YouTube ได้เลยนะครับผม แล้วก็รุ่นที่ 6 แล้วนะผมตัวนี้จะเป็น Infinix Note 50 Pro Plus นั่นเองนะครับ รุ่นนี้เนี่ยสเปคหน้าจอเนาะก็อยู่ที่ 6.78 นิ้วเลยนะครับ ส่วนความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ Full HD Plus เนาะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวชนิดหน้าจอแบบ AMOLED เลยนะครับ ขอบเขตสีเนี่ยอยู่ที่ 1,000 ล้านสี Refresh rate หน้าจอเนี่ยก็สุดเหมือนกันนะครับ 144 Hz เลยเนาะ ส่วนตัว Touch Sampling Rate เนี่ยอยู่ที่ 2,304 Hz นะครับ แล้วก็ตัวความสว่างหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 1,300 nits นั่นเอง แล้วก็ IP rating เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น IP64 แล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 209 กรัมนะครับ แล้วก็ตัว OS เนี่ยจะเป็น Android 15 ครอบด้วย XOS 15 นั่นเอง มาพร้อมกับชิป CPU เนี่ยจะเป็น MediaTek Dimensity 8350 Ultimate นั่นเองนะครับ มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Mali G615 MC6 ส่วนตัว SD card เนี่ยไม่สามารถใส่ได้นะครับ แล้วก็ความจุเครื่องแบบเดียวเลยนะครับ ก็คือ 256 กิกเนาะ แต่ชนิด ROM เนี่ยให้ไปถึง UFS 4.0 เลยนะครับ แรมเนี่ยมี 12 กิกนะครับ กล้องเนี่ย 3 ตัวนะครับ main หลัก 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 1.9 เนาะ มาพร้อมกับตัวกันสั่น OIS ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเลนส์ซูมเนี่ยเป็นเลนส์ telephoto เนาะ ความละเอียดก็อยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันนะครับ รูรับแสงเนี่ยจะเป็น f 2.4 ส่วนตัวระยะซูม optical เนี่ยอยู่ที่ 3x นั่นเองนะครับ หรือว่า 70 มิลลิเมตรเนาะ แล้วก็ตัวกันสั่น OIS เนี่ยก็มีเช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัวเลนส์นี้นะครับ ส่วน ultra wide เนี่ย 8 ล้านพิกเซลรูรับแสงใน f 2.2 เนาะ มุมกว้าง 112 องศานะครับ ส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 4K แบบ 60 frame rate เลยนะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับตัวกันสั่น gyro OIS ด้วยนะครับ ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ย 32 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 2.2 นะครับผม ส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 4K แบบ 30 frame rate นั่นเอง มาพร้อมกับตัวลำโพงเป็นคู่ลำโพงคู่แล้วด้วยนะผมแล้วก็รูแจ็คเนี่ยไม่มีมาให้อยู่แล้วนะครับ ส่วนบลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน5.4 แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 5,200 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว้ในที่ 100 วัตต์กันเลยทีเดียวนะผมก็ค่อนข้างสูงเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องราคาเนาะตัวนี้นะครับแรม 12 กิกความจุ 256 เนี่ยอยู่ที่ 14,038 บาทนั่นเองนะครับผม ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ลิงก์ description ได้เลยนะผมนะ โอเคครับ แล้วก็รุ่นที่ 7 เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Samsung Galaxy A56 นั่นเองนะครับ รุ่นนี้เนี่ยสเปคหน้าจอเนาะก็อยู่ที่ 6.7 นิ้วนั่นเอง แล้วก็มาพร้อมกับตัวความละเอียดแบบ Full HD Plus นะครับ อัตราส่วนหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้จะเป็น 19.5 ต่อ 9 นะผม แล้วก็ชนิดหน้าจอเนี่ยจะเป็น Super AMOLED นั่นเอง แล้วก็มาพร้อมกับ refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 120 Hz นะครับ ส่วนความสว่างเนี่ยอยู่ที่ 1,900 nits เลย แล้วก็ตัวนี้รองรับ HDR10 Plus ด้วยนะครับ ส่วนตัวกันน้ำกันฝุ่นเนี่ยตัวนี้จะเป็น IP67 นะครับ ส่วนน้ำหนักเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 198 กรัม แล้วก็ OS เนี่ยตัวนี้จะเป็น Android 15 ครอบด้วย One UI 7 เลยนะผมก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ส่วน CPU เนี่ยจะเป็น Exynos 1580 เนาะมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Xclipse 540 รุ่นนี้ไม่สามารถใส่ SD card ได้อยู่แล้วนะผม แล้วก็ความจุเครื่องเนี่ย 128 256 กิกเท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็น UFS 3.1 ด้วยเนาะ ส่วนตัวแรมเนี่ยมีแรม6กิก8กิกนะผม แล้วก็ 12กิกด้วยนะครับผม <laughs> แล้วก็กล้องเนี่ย 3 ตัวนะครับ main หลัก 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงใน f 1.8 นะครับ มาพร้อมกับตัวกันสั่น OIS ด้วยนะครับ Ultra Wide เนี่ยก็อยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 2.2 เนาะมุมกว้าง 113 23 องศานะครับ แล้วก็อีกเลนส์หนึ่งนะครับเป็นเลนส์ macro นั่นเอง ความละเอียดก็อยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 2.4 นะครับ ส่วนงานวิดีโอรุ่นนี้อยู่ที่ 4K 30 frame rate เนาะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวกันสั่น Gyro EIS ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 2.2 นะครับ ส่วนงานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยเหมือนกับกล้องหลังเลยนะครับ ได้ถึง 4K 30 เลยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีเลยนะครับ ที่กล้องหน้ากล้องหลังถ่ายได้เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่เนาะรูแจ็คเนี่ยไม่มีมาให้อยู่แล้วนะครับบลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน5.3 แล้วก็แบตเนี่ยอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวอยู่ที่ 45 วัตต์นั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องราคาเนาะตัวนี้นะครับแรม 12 ความจุ 256 เนี่ยอยู่ที่ 15,599 บาทนั่นเองเนาะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ลิงก์ตะกร้า YouTube ได้เลยนะผมนะ โอเคครับ แล้วก็รุ่นถัดไปเนี่ยรุ่นนี้นะผมจะเป็นตัว Poco F7 Pro นั่นเองนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับตัวขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.67 นิ้วเนาะ ส่วนความละเอียดเนี่ยอันนี้จัดเต็มเลยนะครับอยู่ที่ 2K นั่นเองนะผม หรือว่า 1440 นั่นเองนะครับ ไม่ใช่ 144p นะครับ 1440 เนาะผม ส่วนชิ้นนี้หน้าจอเนี่ยจะเป็น AMOLED เนาะ แล้วก็ตัวค่าสีรุ่นนี้อยู่ที่ 68 ล้าน4เลยนะครับ มาพร้อมกับ refresh rate หน้าจอที่ 120 Hz นั่นเอง แล้วก็ Touch Sampling Rate เนาะอยู่ที่ 3,840 Hz เลยนะครับ ความสว่างเนี่ยอยู่ที่ 3,200 nits เนาะ แล้วก็รองรับ HDR10 Plus ด้วย ส่วนตัว IP rating เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น IP68 แล้วก็น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 206 กรัม แล้วก็ OS เนี่ยตัวนี้จะเป็น Android 15 ครอบด้วย Hyper Version 2 แล้วนะครับ CPU เนี่ยตัวนี้ก็เป็นอดีตเรือธงเลยนะผมเป็น Snapdragon 8 Gen 3 นั่นเองนะครับ มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno 750 รุ่นนี้ SD card ไม่สามารถใส่ได้นะครับ แล้วก็ความจุเครื่องรุ่นนี้นะครับ 256 512 กิกนะครับ เป็นชนิด ROM แบบ UFS 4.1 ส่วนแรมรุ่นนี้มี 12 กิกเท่านั้นเนาะ แล้วก็กล้องเนี่ยตัวนี้ 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 1.6 นะครับ แล้วก็มีกันสั่น OIS ด้วยเนาะ แล้วก็ระบบโฟกัสเนี่ยจะเป็น Dual Pixel ด้วยนะครับ แล้วก็ Ultra Wide เนี่ยก็อยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 2.2 ส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 8K 24 frame rate แล้วก็ 4K แบบ 60 frame rate ก็สามารถถ่ายได้ตามปกติเลยนะครับ แล้วก็ตัวกล้องหน้าเนี่ย 20 ล้านเนาะรูรับแสงเนี่ยก็น่าจะ f 1 2.2 นั่นแหละนะครับ ส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ Full HD 60 frame rate นั่นเองนะครับ มาพร้อมกับตัวกันสั่น Gyro EIS ด้วยนะผมทั้งหน้าและหลังเลยนะ แล้วก็ตัวลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่เนาะรูแจ็คไม่มีมาให้นะครับ แล้วก็บลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน5.4 ส่วนแบตเนี่ยก็จัดเต็มเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวอยู่ที่ 90 วัตต์นั่นเอง แล้วก็ในเรื่องราคานะครับ ตัวนี้เนี่ยแรม 12 กิกความจุ 256 เนี่ยอยู่ที่ 14,999 บาทนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็เหมือนเดิมเลยนะผมนะตะกร้าลิงก์ description นั่นแหละ แล้วก็รุ่นที่ 9 เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Xiaomi 14T นั่นเองนะครับ รุ่นนี้ก็ตัวขนาดหน้าจอเนาะอยู่ที่ 6.67 นิ้วนะครับ ความละเอียดเนี่ยก็อยู่ที่ 1.5K ตัวนี้ชนิดหน้าจอเนี่ยจะเป็น AMOLED นะครับ แล้วก็ตัวค่าสีเนี่ยอยู่ที่ 68 ล้านสีนั่นเอง แล้วก็ refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 144 Hz นะครับ ส่วนความสว่างเนี่ยอยู่ที่ 2,880 Hz นะครับผม แล้วก็ตัวความสว่างหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 4,000 nits นะครับ IP rating รุ่นนี้จะเป็น IP68 น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 193 กรัม ส่วน OS เนี่ยตัวนี้จะเป็น Android 14 นั่นเองนะครับ สามารถอัพเป็น Android 15 แล้วก็เป็น Hyper เวอร์ชัน2 ได้ด้วยนะครับ ส่วน CPU เนี่ยจะเป็น MediaTek Dimensity 8300 Ultra นะครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Adreno เอ้ย G Mali นะผม G615 MC6 นั่นเองนะครับ ส่วนตัว SD card เนี่ยไม่สามารถใส่ได้เนาะ แล้วก็ตัวความจุเครื่องเนี่ย 256 512 กิกนะครับ เป็นชนิด ROM แบบ UFS 4.0 แรมรุ่นนี้มีแรม 12 กิกกับ 16 กิกะไบต์นะผม กล้องเนี่ย 3 ตัวเลยนะผม ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล รูรับแสงดี f 1.7 นะ มาพร้อมกับตัวกันสั่น OIS ด้วยเนาะ แล้วก็เลนส์ซูมเนี่ย telephoto ของเขานะครับ ความละเอียดก็อยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันนะครับ รูรับแสงเนี่ยจะเป็น f 1.9 ระยะซูม optical รุ่นนี้จะเป็น 2x นั่นเองนะครับ หรือว่า 50 มิลลิเมตรเนาะ แล้วก็ตัว ultra wide เนี่ยก็อยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล รูรับแสงดี f 2.2 นะครับ แล้วก็เป็นระยะ 15 มิลนะผม ส่วนตัวงานวิดีโอเนี่ยสูงสุดนะอยู่ที่ 4K แบบ 60 frame rate นะครับ แล้วก็ตัวกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซล รูรับแสงดี f 2.0 ส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 4K 30 frame rate นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนาะรองรับ HDR 10 Plus ด้วยนะครับ กันสั่น Gyro OIS ก็มีเช่นเดียวกันนะผม แล้วก็ตัวลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่นะครับ รูแจ็คเนี่ยไม่มีมาให้อยู่แล้วเนาะ บลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน5.4 นะครับ ส่วนแบตเนี่ยรุ่นนี้จะเป็น 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวในที่ 67 วัตต์นั่นเอง แล้วก็ในเรื่องราคารุ่นนี้นะครับ แรม 12 ความจุ 256 เนี่ยอยู่ที่ 14,990 บาทนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ตะกร้าทูได้เลย แล้วก็รุ่นสุดท้ายในวันนี้นะผมจะเป็นตัว iPhone 13 นั่นเองนะครับ รุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจอเนี่ยก็อยู่ที่ 6.1 นิ้วนะครับ ความละเอียดเนี่ยก็อยู่ที่ Full HD Plus นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยมันจะมากกว่า Full HD Plus นิดนึงนะผม แล้วก็อัตราส่วนหน้าจอเนี่ยจะเป็น 19.5 ต่อ 9 ส่วนชนิดหน้าจอเนี่ยก็แน่นอนครับ Super Retina XDR OLED ด้วยนะครับ แล้วก็รองรับ HDR 10 Plus แน่นะครับ ส่วนตัวความสว่างเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 1,200 nits นั่นเอง แล้วก็ IP rating เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น IP68 ส่วนน้ำหนักเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 174 กรัม แล้วก็ OS เนี่ยตัวนี้จะเป็น iOS 15 นะครับ ตอนเปิดตัวเนาะ ตอนนี้ก็สามารถอัปเดตเป็น iOS 26 ได้แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังเป็น beta อยู่เนาะ ก็ถ้าเป็นตัวล่าสุดของ 18 นะก็จะเป็น 18.5 นะครับนะวันที่ผมถ่ายคลิปในวันนี้นะครับผมส่วนตัว CPU เนี่ยจะเป็นชิป Apple A15 Bionic นั่นเองนะครับมาพร้อมกับตัวชิป Apple GPU นั่นเองเนาะแล้วว่านะผมคือชิปตัว Apple เนี่ยจะเป็น 6 core นะผมสำหรับ CPU ส่วนการ์ดจอเนี่ยจะเป็น 4 core GPU นั่นเอง แล้วก็ SD card ไม่สามารถใช้ได้อยู่แล้วแน่นอนนะครับ iPhone เนี่ยแล้วก็ความจุเครื่องเนี่ย118 256 และ 512 กิกนั่นเองนะครับชนิด ROM รุ่นนี้แน่นอนครับไม่เหมือน Android แน่ๆนะครับเพราะว่าใช้เป็น NVMe นั่นเองนะผมคือส่วนใหญ่ Android จะเป็น UFS นั่นเองนะครับแล้วก็แรมรุ่นนี้มีแรม4กิกเท่านั้นนะผมแล้วก็กล้อง 2 ตัวนะครับเมนหลัก 12 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 1.6 นะครับแล้วก็มีกันสั่น OIS ด้วยนะผมแล้วก็กันสั่นในเซ็นเซอร์ด้วยนะครับแล้วก็ Ultra Wide เนี่ยก็ที่ 12 ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันนะครับรูรับแสงเนี่ยจะเป็น f 2.4 มุมกว้าง 120 องศานะครับส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 4K แบบ 60 frame rate นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวกล้องหน้าเนี่ยก็ 12 ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันนะครับรูรับแสงเนี่ยจะเป็น f 2.2 เนาะแล้วก็ตัวงานวิดีโอก็เหมือนกันอีกนะผม 4K 60 frame rate นั่นเองนะผมแล้วก็มีโหมด Cinematic ด้วยนะ Cinematic เนี่ยมันถ่ายได้แค่ Full HD 30 เท่านั้นนะครับสำหรับ iPhone 13 Series นะผม แล้วก็ตัวลำโพงเป็นลำโพงคู่นะครับรูแจ็คไม่มีอยู่แล้วนะ iPhone ไม่เคยมีด้วยซ้ำเลย <laughs> แล้วก็บลูทูธใน 5.0 นะครับผมแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 3,240 มิลลิแอมนะครับแล้วก็ตัวชาร์จไวเนาะจะเป็น 15 วัตต์นั่นเองนะครับจริงๆมันก็จะเป็น 20 วัตต์นั่นแหละคือถ้าเป็น 15 วัตต์จะเป็น MagSafe อะเนาะประมาณนั้นแหละนะครับส่วนในเรื่องราคาเนี่ยตัวนี้นะครับความจุ 128 กิกเนาะอยู่ที่ 14,900 บาทนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ลิงก์ตะกร้า YouTube ได้เลยนะครับผมเป็นไงบ้างผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีคำถามอะไรสงสัยเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับผมโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม